วันเกิดน้องเก้าครับสวัสดีครับผม โอเค มาแล้วครับวันเกิดน้องเก้าครับผม เออ โอ้โหน้องเก้าครับน้องเก้าครับ มาครับมาครับ
อ่ะเป่าดีด้วย
โอ้โหยังเป่าอีกเฮ้ย
เป่าเป่า
เป่าเป่าเป่า
เป่า เอาเร็วๆเอาก่อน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 เป่าเป่า เร็วๆให้ดับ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 
เป่าเป่าเป่าเร็ว
ช่วยกัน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 อีกหน่อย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  เป่าเป่าเป่า
อู้เก่า เก่าพวกผมจะคว่ำเว้ยเก่าโอ้โหไฟมาแล้วครับผม ใครไปจ่ายค่าไฟครับผม โอ้มีเค้กครับผมของหวานครับ โอ้โหมาแล้วครับผม น้องการน้ำซิ่งครับผม โอ้โหเต้นเต้นนี้ไม่ไม่ลุกเต้นเลยครับผมไม่ลุกเต้นเลยครับผม กินอย่างเดียวหรือเปล่าครับโอ้โห โอ้โห สวัสดีครับโอ้โห ตั้งสายซิ่งครับผมโอ้โหเต้นอย่างเดียวครับผม ทีมงานครับผม
เออเดี๋ยวกินเนาะ
ตู่พันไร่ครับตู่พันไร่โอ้โห ตู่พันไร่ครับ โอ้โหเสียที่ก่อนแล้วครับโอ้โหเสียแมนครับเสียแมน
เออถึง
เสียแมนโอ้โห สะดือแหนบจัดไปเบาๆวันนี้สะดือแหนบ
โดนมาเยอะ
ปั๊ม ปั๊มบีสิบครับปั๊มบีสิบโอ้โห งวยเคสงวยเคสครับงวยเคสโอ้โห ใส่ครับน้อยสายควันน้อยสายควันโอ้โห มาแล้วครับทีมงานเราเยอะมากครับ
เราตัดเค้กมากินมันจักเปียก
ผมทีมงาน
ตัดเค้กมากินมันจักเปียก
ทีมงานบอกว่าหิวแล้วครับเค้กอยู่ไหนครับผม โอ้โห สองคนนะครับผม ไอ้ก้าว ไอ้ก้าวกินสตรอเบอรี่ไปแล้วครับผม เออครับทีมงานเราเยอะครับรถก็โอ้โหเต็มนะครับผม ดูดูภาพมุมกว้างครับครับทีมงานน้องก้าวเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูครับผม ก็ทีมงานเล็กๆนะครับแต่ว่าก็อยู่กันด้วยใจครับ อยู่ที่ไหนก็มีความสุขครับผม ว่าเราเป็นครอบครัวครับ นี่ครับดูครับญาติพี่น้องอะไรก็คนขับรถด้วยกันนะครับก็มีลูกมีอะไรก็ มากันได้หมดเลยครับ ช่างปาล์มครับผมช่างปาล์มโอ้โหช่างปาล์มมาแล้วครับผม ช่างปาล์มครับผม เสาทีเข้าไปแล้ว ย่างครับผม ส่วนผมก็ ชื่ออันนะครับผมก็เป็นยูทูบเบอร์ให้กับ ทีมงานนะครับ ก็มีรถหกล้อหนึ่งคันนะครับมาร่วมกับพี่ชายครับ พี่ชายก็ จ้าง จ้างแล้วนะครับจ้างรถแมคโครแสนสองนะครับเดือนละแสนสอง มาดึงคลองครับคลองมีแปดเส้นนะครับ ก็ รถแมคโครตัวเองไม่ว่างครับเพราะว่าเขาเหมาไปยกอ้อยนะครับ ยกอ้อยนี่ก็คือยกโอ้โห มันเป็นงาน ใครก็รู้ครับงานยกอ้อยมันเป็นงานสบายครับแต่ว่า รถไม่ไม่ไม่ได้เดินเลยครับอยู่บนที่สูงเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูครับวันหลัง ก็คือแบบ เขาจ้างเป็นรายวันนะครับก็ อยู่กับที่ครับแมคโครแทบจะไม่ได้เดินเลยครับก็คือคีบอ้อยแล้วก็ยกให้เขายกใส่รถพ่วงให้เขานะครับเขาจ้างเลยครับ คันหนึ่งก็ขนดินครับที่ผมวิ่งอยู่ทุกวันก็คือขนดินนะครับ คันมาร์คทูขนดินคันมาร์คทีไปยกอ้อยนะครับก็ งานคลองก็เลย ต้องหยุดไปครับเหลืออีกแปดเส้นนะครับ ก็เลยต้องจ้างเขาครับ จ้างกับท่านนายกนะครับก็พี่นิกรจ้างกับท่านนายก ก็ จ้างทีมงานเดียวกันนะครับแมคโครใหม่ครับซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม ครับเดี๋ยววันหลังจะจะไปรีวิวให้ดูครับ ทีมงานเราแบบสนุกครับผม ทีมงานเล็กครับแต่ว่ามันอบอุ่นมากครับดูครับ โอ้โห แปดร้อยครับแปดร้อยจากช่องจอมครับแปดร้อย โอ้โห
อย่าขับแรง หนึ่งบวกสองพอ
เออ
อย่าเข้าสามสี่
โอ้โหครับเปิดดังเลยครับผมทำไมเปิดดังเลยครับผม
อย่ามาแรงมันเหตุ
เออ นันทวันครับผมโอ้โห
อ่ะพี่น้องโยกเข้าไป อาทิตย์นี้อยู่ไหนขอเสียงหน่อย
เออ
ทิ้งตัวเองนะ
โอ้โห
มันเศร้าใจ กินชื่อกันแล้ว
โอ้โหเสียเมียครับผมเสียเมีย โอ้ย
เอาให้ผมหน่อยพี่เอาให้ผมหน่อย
เออ
เบาๆไม่ต้องหนักๆไปเลย
เออ
งานเหมามีไหมงานเหมามีไหมเดี๋ยวจะ
เออ
เที่ยวไม่เอาเดี๋ยวจะไปร่วม
เดี๋ยวเดี๋ยวหม้อหุงข้าวจะได้หม้อหุงข้าว
เดี๋ยวพวกข้าวเขาสั่งให้ พี่น้อง ถึงราคาไม่แพงแต่คนมันแพง
เออ โอ้
ทีมงานเสียก่อนครับทีมงานเสียก่อน
เออ
ยกมือให้ด้วย จัดให้เขาหน่อย
ช่างเต้ครับช่างเต้ครับโอ้โหช่างเต้ครับลิ้นอย่างเดียวช่างเต้ครับผม
เดี๋ยวเสียก่อนเขาจัดให้
เออ
ของที่ไหนบอกผมตั้งตรงไหนบอก
เออ
เขาจัดให้
นี่พี่ชายนะครับพี่ชายนี่น้องชายครับผมโอ้
เอาจัดไปพี่น้อง
โอ้โห
บอกพี่น้องโยกเท่าไหร่แล้ว
โอ้โห
เอาโยกเลยเอาชูมือขึ้น เอาหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม อย่าให้มีสี่เลย
โอ้โห
เอาพี่น้องผมมาไกล ถ้าเมาแล้วใส่รถเข็นไปส่งด้วย ใจผมในวันนี้มันมัน
ดูน้องก้าวครับเดี๋ยวดูน้องก้าวนี่ครับน้องก้าว
ไปไม่ได้เกียร์
น้องก้าวมันเล่นอย่างเดียวครับผม
ใจผม ทางที่ดีมี อะไรเสียไหม เขาปิดไปแล้วสินสมุทรปิดแล้ว เอาโยกไปพี่น้องโยก
ไปซื้อซื้อพอข้างหน่อยพอข้าง
ของข้าขาดขอตัวหน่อยยกมือหน่อยได้ไหมพอข้าขาด อีใบทีวี ขอหน่อย สินสมุทร เจ้าของแท้ของเทียม เฮ้ยดับเฮ้ยมันดับอ่ะ เขาไม่โฆษณาไว้
ตั้งแต่เด็กๆนะครับจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนอกโลกตลอดเลย เวลาที่เราอินอะไรเนี่ยเพื่อนไม่ค่อยอินกับเรา ที่ทำทุกวันก็คือสเก็ตสิ่งที่อยู่ในหัว สะสมไว้เรื่อยๆจนในเนี้ย
เอาขอเสียงพี่สาวหน่อยยก
มันมีเพลงนี้ไป
พี่สาวนะครับพี่สาวพี่สาวพี่ในกรครับ
โน้ตเนี่ยถ่ายเก็บ
อ๋อไม่ใช่ครับอ่าเป็นคนกลางนะครับ น้องสาวพี่ในกรครับแล้วเป็นพี่สาวเสียเมียนนะครับ ตอนไหนจะได้ถ่ายรูปครับผม
เอ้ย ตอนไหนเราจะถ่ายรูปกันวะ
โอ้โหไอ้นี่ก่อนถ่ายรูปนะ เจ้าหัวหน้าทีม
มาไปถ่ายรูป
อุ้ยเอาตังค์ก่อน
ทีมงานสาวๆครับผม
เอาน้องเก้านะพี่น้องนะ เอาวันนี้นะผูกแขนหลานนะพี่น้อง พี่มากมีน้อยปลูกตามมีไม่ว่ากันนะฮะตามใจศรัทธา นะพี่น้อง นะ เดี๋ยวออกเลขให้ เดี๋ยวบอกว่าน้องเก้าเดี๋ยวน้องเก้าเขาออกเลขให้ งวดนี้แล้ววันที่หนึ่งเดี๋ยวจัดให้เลย น้องเก้าบอก รอบหน้าขอชุดใหญ่เลย จัดไปพี่น้อง วันนี้ขอสามตัวตรง
ผูกแขนน้องเก้านะครับ
ขอบคุณครับ
สาธุครับ
ใส่
โอ้ยมาไหนแบ่งพันมันสิรุดได้นี่
เออร้านหน่อยอยู่นี่ไม่แห้ง ต้องต้อง ไม่เป็นไรได้อยู่
กราบเรียนพี่น้องนะฮะ ดึกดื่นเที่ยงคืนนะอย่าส่งเสียงดัง นะฮะ เข้าใจนะฮะ
ครับ
รบกวนชาวบ้านหรือเปล่า ขอโทษขออภัยนะในโอกาสนี้พี่น้อง
เออน้องเก้าครับน้องเก้า
วันเกิดของน้องก้าวครับ
เห็นไหมโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อน
นะฮะก็ขอโทษขออภัย
โชว์มือโชว์มือ
รบกวนแล้วเสียงดัง
สามนิ้วไม่เอาห้านิ้วเลย
อยู่กับทีมงานทีมงานพ่อนะครับ
บ้านนะ มันแดงนะ เข้าใจนะ พรุ่งนี้เลือกตั้งนะครับ เลือกตั้งนะพี่น้อง ใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะ
พี่รานครับพี่รานสายซิ่งครับพี่ราน
ไม่ต้องใช้มือกานะ ต้องใช้สิทธิ์ใช้เสียงกาพี่น้อง ขออนุญาตใช้เสียงกาพี่น้องเพราะเขาบอกว่า
โอ้โห
ใช้สิทธิ์ใช้เสียง ไม่ต้องใช้มือกาพี่น้อง จัดไป
พี่ต้อมนะครับพี่ต้อมพี่ต้อมบีสิบ
ไปพูดน้ำนี่เจ้าบอกเลย
ได้ได้ฉายาไหมครับพี่ต้อมบีสิบต้อมบีสิบโอ้โห ต้อมบีสิบครับผม
เอายาวแล้วกันนะขอผัดยาวนะพี่น้อง ช่วงนี้ขอผัดยาวหนาหนาว เอา เอาคิโกคิโกนะสไตล์ญี่ปุ่นนะ
เสียเมียสายฮาครับเสียเมียสายฮา พิธีกรนะครับพิธีกรก็คือพระเอกใหญ่เราครับทีมงานใหญ่นี่ครับ มรดกออกลูกมาแล้วครับผมน้องเก้าดัมซิ่ง พี่ตู่ฮอนไล่พี่ตู่ฮอนไล่ เสียเมียสายฮาครับผมเสียเมียสายฮา
เอาสไตล์ญี่ปุ่นนะอาโดเนะ
โอ้โห ต้อมบีสิบครับนี่คือพี่พี่สำราญนะครับพี่สำราญ
ไม่ต้อง
เรากลับมาทีมงานใหญ่เราทีมงานใหญ่เรานะครับ นี่ครับดูกินครับ
เอากระดาษลังตัดตัดไปไปไปตัดกีบเดี๋ยวบอกกระดาษลัง
กระดาษ
เหนียวตัวนี้
เออ ครับผมครับผม น้องกำ โอ้โหน้องกำไรครับผม สุดสวยครับสุดสวย
เอาผมอยากกินเค้กขอสักตอนนะพี่น้อง เข้าใจนะ วันเกิดต้องกินเค้ก
โอ้โหครับผมเป็นไงครับเป็นไงครับโอ้โห
วันเกิดต้องกินเค้ก
เป็นว่าโซล่ามาหรือเปล่าครับผม
นะฮะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง อยากจัดเค้กสักตอนนะ
ไอ้ก้าวก็ยังเด็กอยู่นะครับก้าวก็ขวบเดียวนะครับ โอ้ยสองขวบแล้วหรือเปล่าผมก็ยังจำไม่ได้นะ สองขวบแล้วมาสองขวบ ดูบนนี้บ้างครับ พอยากพอยากถ่ายรูปแล้ว
ไปไปไปจัดทีมจัดทีม ไปจัดทีมกันเลย
ถ่ายรูปครับผมถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป วางวางมือก่อนถ่ายรูปเนี่ยวางมือวางมือถ่ายรูป
เอาขอเสียงนะครับทุกคนนะฮะ
เดี๋ยวมาดูตอนถ่ายรูปนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูครับผมถ่ายรูปครับผม เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวดูตอนถ่ายรูปถ่ายรูปหมู่นะครับ
พี่น้องจัดฉลองก่อนปีใหม่นะปีใหม่จัดหนักนะพี่น้องข้าววัวสองตัว